อุดมลาภและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับมีฝนตกเกือบทุกพื้นที่ครับแต่ไม่ได้มีฝนในเมืองอุบลราชธานีนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับมีบริเวณความกดอากาศสูงนะแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ประกอบกับในช่วงดังกล่าวบ้านเรานะครับก็มีอากาศร้อนนะครับทำให้เมื่อวานนั้นมีฝนตกในหลายพื้นที่เกือบทุกพื้นที่ครับ แล้วก็มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับสำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกก็ยังมีได้อยู่นะครับ แต่ก็จะลดลงจากเมื่อวานนะครับ สำหรับอุณหภูมิ สูงสุดบ่ายเมื่อวานนี้ครับที่จังหวัดเลยครับ 38.5 องศาเซลเซียสครับสกลนคร 36.7 ขอนแก่น 37.5 อุบลราชธานี 38.0 นะครับแล้วก็นครราชสีมา 36.8 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นก็ยังอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็มีลมใต้ครับกับลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้วันนี้โอกาสเกิดฝนก็ยังมีได้อยู่ครับส่วนมากก็จะเป็นทางตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆเกือบเต็มท้องฟ้าอยู่นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนส่วนมากก็จะเป็นทางตอนกลางนะครับทางเข้าไปทางบนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะและมีโอกาสเกิดได้ทั่วนะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นทางตอนกลางของภาคนะครับได้ตั้งแต่จังหวัดชัยภูมินะกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับมีโอกาสเกิดฝนในวันนี้ประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับ 21-26 องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสนะครับ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับ แต่เมื่อวานก็ฝนตกอย่างเกือบทุกพื้นที่นะครับ ถัดจากนี้บ้านเราก็จะ ฝนก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็จะมีอากาศร้อนขึ้นนะครับ ยังไงในช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังอากาศร้อนไว้ด้วยนะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ